หัวหน้าพรรคก้าวไกลเรียกประชุมลูกพรรคซักซ้อมความเข้าใจ เตรียมพร้อมอภิปรายซักฟอกงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้การจัดทำงบประมาณปี หกแปด ที่ล่าช้า เกิดจากรัฐบาลมีปัญหาในการจัดสรรงบประมาณ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าล่าช้ามาก สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลมีปัญหาในการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งงบประมาณนี้มีหลายมิติที่น่าสนใจ โดยเฉพาะงบที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล รวมทั้งงบประมาณโครงการดิจิทัลวอลเล็ต และถือเป็นงบประมาณฉบับแรกที่รัฐบาลชุดนี้ มีอำนาจในการจัดสรรด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถอ้างได้แล้วว่าเป็นงบประมาณตกค้างจากรัฐบาลก่อน ดังนั้นฝ่ายค้านจึงต้องตรวจสอบว่าการจัดสรรงบประมาณสอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้กับรัฐสภาหรือไม่
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสสของพรรคก็ได้มีการทำการบ้านแล้วก็มีการเสนอนะครับ เนื้อหาเบื้องต้นไว้กับฝ่ายนโยบายแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวพอเราเห็นงบประมาณจริงเดี๋ยวมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น